ล่าสุดโฟกัสสีหน้าเบสหลังทำหน้าผิดปกติ เรียกได้ว่าหลังจากที่ผ่านมาต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้คือคลิปเก่าแล้วก็ชาวเน็ตได้ขุดขึ้นมาจับผิด เมื่อเบสแล้วก็ตงตงได้ควงกันไปออกช่อง YouTube ของ คิว เท โอป้า ซึ่งภาพนี้เนี่ยเบสมีสีหน้าที่ไม่ค่อยสนุกกับคอนเทนต์เท่าไหร่ หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยอาทิเช่น หน้าเบสแบบเมื่อยแล้ว พักหน่อย ดูหน้าเบสด้วย ไม่ต้องรักษาหน้า ไม่ต้องรักษาน้ำใจ เมื่อหมดใจก็จบดีๆ ผู้หญิงเขามีเซนส์ เหนื่อยก็พอเถอะค่ะ พักเพื่อเดินต่อ อยากให้เบสโสด คิดว่าต้องมีความสุขมากกว่านี้ หน้าเบสเนี่ยบ่งบอกทุกอย่าง ผู้หญิงจะรักมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ผู้ชายอันนี้ไม่พูดดีกว่า เบสนิ่งผิดปกตินะ โดยคลิปนี้นะคะ คิวเทโอป้าได้นั่งพูดคุยกัน เกี่ยวกับคอนเทนต์ที่ว่าสรุปคู่จริงหรือว่าปลอม สีหน้าของเบสเนี่ยก็เป็นอย่างที่เห็นเลย แต่ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ถูกปล่อยออกมาร่วมหนึ่งปีแล้ว